วันนี้เราจะพาไปรีวิวดูนะครับว่ากองทุนอสังหาริทยัยราคาเนี่ยมันก็ลงมาหลายปีจนอัตรางเงินปันผลเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง9%มันยังน่าสนใจหรือไม่นะครับแต่เริ่มต้นไปดูกันที่ global read ก่อนก่อน us r e i d global read เนี่ยถ้าดอกเบีย้ยลงเนี่ยน่าจะมีผลบวกต่อเขาเช่นกันนะครับปัจจุบันเนี่ยรูปนี้อยากจะแสดงให้ดูว่าโครงสร้างของ global read ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เจ้าออฟฟิศรีทที่เคยมีสัดส,ส่วนเยอะๆเนี่ยตอนนี้เหลือแค่6%แล้วเท่านั้นนะครับขณะที่สัดส,ส่วนใหญ่ๆก็จะเป็นพวกค้าปลีกนิคมอุตสาหกรรมเฮลท์แคร์นี่ก็จะเป็นพวกเนสซิงโฮมนะครับผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือโรงพยาบาลนะครับก็จะเห็นว่าโครงสร้างเปลี่ยนไปเยอะนะครับตอนนี้กลุ่มที่มาก็คือกลุ่มอยาหลักๆคือเฮลท์แคร์นะครับเดต้าเซ็นเแล้วก็กลุ่มเกมมิ่งนะครับก็คืออเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ของเกมต่างๆนะครับ เช่น r o b l o ล m อกไ c r a ค t าอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนที่มันลดลงชัดเจนเนี่ก็คือ Office Cre e ทนะครับสัดส่วนเนี้ยลงมาอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นเนี่ยพอเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม US Apartment หรือว่ากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยอัตรานะครับค่าเช่าเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่กลุ่ม Office นะครับหรือกลุ่มรีเทลเนี่ยก็อัตราค่าเช่าเนี่ยก็ไม่ค่อยเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลายหายบริษัททั่วโลกเนี่ยก็เริ่มให้พนักงานกลับไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วอเมซ o n นะครับ JP Morgan กนะครับก็ให้กลับไปทำออฟฟิศนะครับ5วันต่อสัปดาห์เดลก็เช่นเดียวกันบางบริษัทเนี่ยก็เริ่มเป็น Google เนี่ยแบนนี้3วันต่อสัปดาห์นะครับก็เริ่มที่จะให้กลับไปทำออฟฟิศมากขึ้นความต้องการออฟฟิศก็น่าจะค่อยๆเยอะขึ้นขณะที่ Data Center Read เปเนี่ยเติบโตอย่างชัดเจน นะครับน่าจะเติบโตเกือบ3เท่าภายในปี2030นะอันนี้ก็เป็นเซกเมนต์ที่เติบโตมากๆทั้ง r e ีดสิงคโปร์หรือว่า r e ีดของทางฝั่งสหรัฐนะครับหน้านี้สำคัญเลยนะครับก็จะให้เห็นกันว่าดีเวนดยิวเทียบกับ10 10ปีในอดีตเป็นยังไงนะครับตอนนี้ r e ีดไทย9.9แล้วนะครับดีเวนดิยิวนะครับสิงคโปร์รีดนะ6.5นะครับ U.S. r e ีด4.2แล้วก็ถ้าเป็น global รีดเนี่ย2.7นะครับ ขณะท,ที่ถ้าดู price per book เนี่ยก็จะมี read ไทยกับ read สิงคโปร์ที่ต่าเทรดต่ำ book ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น global read เนี่ยนะครับก็มักจะให้ผลตอบแทนดีเมื่อบอนยูสิบปีปรับตัวลดลงแต่ว่า dividend yield อาจจะยังไม่สูงมากเรามี neutral view นะครับใครที่คิดว่าครึ่งปีหลังเฟดจะลดดอกเบีย้ย KFG Prop QA ก็มีความน่าสนใจนะครับไปดูกันที่ไทย read กันบ้างนะนักลงทุนแน่นอนนะเจ็บกับไทย read กันเยอะ อ,อยู่กันเกือบ3,000คนนะครับเฮิร์สกับไทรีตัวไหนพิมพ์กันมาบอกในช่องแชทหน่อยนะว่าถือรีตัวไหนแล้วก็ขัดทุนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเรามาแชร์เพนแชร์เกนกันนิดหนึ่งนะครับอ่ะไปดูกันที่ตัวไทรี d กันบ้างนะครับโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเช่นเดียวกัน2ใน3เนี่ยจะเป็นกลุ่มรีเทลนะครับ CPN รี d CPX e t r a นะครับแล้วก็กลุ่มอินดัสเทรียลก็คือ กลุ่มของนิคมอุตสาหกรรมนะครับ Fraser WWHA เป็นหลักเลยนะครับประมาณ60%ของทั้งหมดซึ่ง CPN Read เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอัตราการเช่าก็ยัง90%นะครับและล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่มทุนไปแล้วทำให้อายุ leasehold เนี่ยกลับมายาวแล้วนะถึง30ปีซึ่งถ้าดูกันที่ n a v นะครับ leasehold ในช่วง10ปีแรกเนี่ย n a v มันจะเป็นขาขึ้นนะทุกคนเพราะเขาต่อสัญญาปิ่ดกล้าวกับพระราม2ไปแล้วนะครับก็ดูดีขึ้น นะครับเฟรเซอร์เช่นเดียวกันนะครับก็มี occupancy rate นะครับเกือบ90%ประมาณ90%ได้ประโยชน์จากการย้ายฐานการผลิตมาที่ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยรีดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า dividend yield ตอนนี้นะครับปรับตัวขึ้นมาน่าสนใจแล้วก็ในช่วงที่ตลาดหุ้นลงลงมารอบล่าสุดเส้นสีเทาหุ้นไทยลงแต่รีดเริ่มยืนนะลงไม่ไหวและ dividend yield เกือบ10%แล้วถ้าดู dividend yield ของรีดไทยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับบอลยิที่1.68%เนี่ยส่วนต่างระหว่างตันผลของรีดกับบอลยิเนี่ยสูงขึ้นไป7%แล้วก็คือสูงที่สุดในรอบ10ปีเลยทีเดียว นะครับก็เลยทำให้มุมมองกลางของฟิโนเมนาเนี่ยกลับมาเป็นสลัตตี้โพซิทีฟนะปรับขึ้น2 2 2ขั้นเลยจากสล h t l ี n เนกาทีฟมาเป็นสล h t l ี p o s i ิทีฟในรีดไทยนะครับโดยกองทุน FPIC ก็จะเป็น BIR FOF ของบรรจบัวหลวงที่ลงรีดไทยอยู่ประมาณ50%แล้วอีก50%เนี่ยก็ไปลงรีดสิงคโปร์ซึ่งรีดสิงคโปร์เนี่ยก็ได้รับแรงสนับสนุนเยอะเลยจาก Data Center นะครับ นันฟันท็อกคอนเทนเรนท์ call ล่าสุดนะครับท็อปพิกของเราก็จะเป็นโ l ลบอลนะครับ KG Pin นะครับที่เป็นหุ้นโลกสไตล์ดิ f เฟนซี e นะครับอย่างกลุ่มพวก h e a l t h c a r อินฟราสตรั c เจอร Utility ตี้เบต้า่ำบวกรายได้พรีเมียมนะครับจากการขายออปชั่นอีกประมาณ7-8%ต่อปีแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ TEMX i n i นะครับก็คือกองทุนหุ้นตลาดเกิดใหม่ไม่รวมจีนนะครับอันนี้ก็จะเป็น3กองทุนที่เป็นท็อปพิกของ c o n t r er a เร a n call ในตอนนี้ นะครับขณะที่ c o n t r a r i โมเดลพอร์ตโฟลิโอนะครับก็ยังมีสหรัฐอยู่35%เนี่ยรอจังหวะในการลดพอร์ตสหรัฐอยู่ในรอบนี้ยังมีจีน 20%, เอร์เวียดนาม15%้โกลบอลบอนะครับแล้วก็ดีเฟนซีฟอินท่สผลตอบแทนในช่วงนี้ก็ค่อยๆ่ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มต้นเช้าวันใหม่กับ Morning Brief สรุปข่าวสำคัญเพื่อไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุนก็เป็นเ,เป็นข้อมูลนะครับที่มาฝากกัน สำหรับเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็อย่างที่เราบอกไปครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็มาให้คําแนะนํานะครับเรื่องของการปรับพอร์ตการลงทุนโดยล่าสุดนะครับพอร์ต a อ s ของอาจารย์แอนดูเนี่ยมีคําแนะนํานะครับให้ซื้อหุ้นตลาดเกิดใหม่แล้วก็มีการปรับเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในทองคําด้วยนะครับอาจารย์แอนดูจะมีคําแนะนํามีมุมมองอย่างไรบ้างวันนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาเจอกันกันกบดรแอนดูสต๊อดนะครับ สวัสดีครับทุดูครับคุณโมนิ่งครับสวัสดีครับ Good morning สวัสดีครับอ่าครับก็เมื่อวันเสาร์นะครับก็เพิ่งได้จัดสัมมนากับอ่าดรแอนดรูไปนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะเดี๋ยวอยากจะให้ทีมงานนะครับฝากลิงก์นะว่าเมื่อวานนี้จะเป็น monthly streaming ของดรแอนดรูนะครับว่ามีการปรับพอร์ตอะไรอย่างไรนะครับโดยเฉพาะ ทุกๆเดือน 3, 6, 92เนี่ยพอร์ตตระกูล l l w ว a t h e r มักจะมีการทำ Rebalance มีการร re ี relocation นะครับปรับพอร์ตการลงทุนซึ่งวันนี้เราก็อยากจะมาถามอาจารย์แอนดรูใน2หัวข้อโดยสรุปนะครับว่าทำไมถึงกลับไปซื้อ emerging market x china นะแมแล้วก็คอลกองเดียวกันด้วยนะครับกับอันที่2ก็คือ principle หรือหลักการอะไรที่ทำให้พอร์ตอย่าง aws เนี่ย ทำผลตอบแทนแข็งแกร่งนะแล้วสม่ําเสมอด้วยตั้งแต่ก่อนโควิดนะทุกคนเจอโควิดเจอช่วงเงินเฟอสูงแต่5ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนตอนลงก็ไม่เยอะตอนขึ้นก็ตามตลาดได้ดีผลตอบแทนบวกไปกว่า50%แล้วก็ขออนุญ,ญาตสวิชนะครับเข้าสู่โหมดที่เป็นซาวทกนะครับไปดูกันต่อเลยนะครับครับโอเคครับก็เออเออ e เออ give us the the the, the the view on the current state of the economy yeah i mean <clears throat> one of the things that i've been seeing is first of all we had made some bets on china and really it looks like china is just struggling too much right now so that's part of the reason why we moved to emerging market x china i look at the us and it definitely concerns me uh, i know that the expectations for inflation are rising very high in the us even though inflation is actually falling so you're stuck in this situation of is the us going to go into recession have inflation or is trump going to somehow pull this off i would say the risk of recession is pretty high in the us and then the last thing that we can see is the weakness in the us dollar remember that the dollar bottomed at about 88 during covid time in 2020 it peaked at about 109 at the beginning of this year maybe you could call that the dollar the trump dollar rally and now the dollar is back down below 100 and that, that weakness in dollar gives some strength to emerging markets so i'm looking at emerging markets and in particular ex china so that means you know markets like mexico and brazil that will benefit from this and also you know if you look at semiconductors ev and all of that stuff Korea and Taiwan are have a strong position, you know, in in the world in those areas. So that's kind of where I'm looking at as far as the emerging markets ex China relative to China and relative to the US. Okay. Uh, uh this is the your latest uh portfolio compositions. We would see you are having Not only uh, 25% uh, in uh, that you move out from bond 20%, and you moving out from China 20%, and the latest weight you have 25% in emerging market X China. And the question that many uh, of our audience asking right now is why go 25% in gold? Can you explain? Uh, what's the reason behind? So, the first thing is, as you know, Jet, with our FEMR methodology, we score everything every stock, every ETF, every fund, and we apply a scoring system using fundamentals, valuation, momentum, and risk. And what we found was that gold and bonds were actually very, very close in the last. Rebalance, but gold beat out bonds just a little bit in our scoring. And of course, momentum is a big factor right now for gold. But we decided to follow the model, and that's the reason why we reduced our position in gold for the last uh, quarter. Now we brought that position back up as momentum in particular is driving gold. So why still own gold? Well, I think number one, we still have massively rising debt in the US. In particular, and that rising debt in the US is not gonna stop. And I think that's what happened when Trump's big, beautiful bill got pushed passed in the House and pushed to the Senate Senate, is people realize there's not gonna be any cuts because Trump can't cut prior to the midterm elections, which will be here before we know it. So basically he lost his opportunity, in my opinion, and of course you know china is in a difficult situation as far as debt concern as as far as their economy which makes gold interesting also and so finally if if markets fall gold is a good hedge so i still have a 5% allocation as you can see a 5% allocation in our portfolio to the us is just tiny so my model the femr model and our work basically shows that there's concerns about Uh, the U.S. market and <Okay. S 1> so those are some of the reasons why we're back in gold and in each portfolio we have a strong position in gold เม mm ื hmm. uh, said There asking, hey, why? ่อก right? hey, ี้อาจารย์แอนดรูพูดคีย์เวิร์ดมานะครับมีคนถามว่าเอ๊ะทำไม AWS ลดสัดส่วนบอลแต่คอนเทเรียนยังให้ซื้อนะครับเมื่อกี้อาจารย์แอนดรูพูดมานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนประกวดเรตติ้งกันเนี่ยมันสูสีกันมากระหว่างทองกับบอล แต่ว่าทองอ่ะมันดีกว่านิดนึงก็เลยเป็นทองนะครับเลยมาจบสรุปนะครับรวบกันที่ตัวทองคำนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโมเดลเนี่ยก็ยังชอบทั้งคู่นะครับก็ผมอยากจะไปเจาะลึกประเด็นนึงก่อนที่จะไปดู performance นะครับดรแอนดรูว์ I always uh, follow this is my own questions uh, I think and many people are also wondering about this uh, I follow this uh, uh, table that Uh, release uh, every 3 months right yep A or every month on your slides uh, on your aws slides and yeah. uh is this the key uh, uh, uh scorecard that you use to uh, determine the weight in your uh all winter strategy this is definitely this is the output of our of our strategy and um, what you can see is that we look at, now these are some of the factors such as ROE for fundamentals, dividend payout ratio, valuation PE, price to book. There's many more that we look at when we're, when we constructed our FEMR model, but this gives us a picture. And what's interesting here is you can see that the reason why the valuations are so high in the US is because it's just producing incredible ROE and if we look at the emerging markets emerging markets is cheap but until we start to see the ROE really rise you we won't get massive outperformance relative to the US but i would argue that we're probably at the point where valuations are so low for instance if you look at price to book value in this for 2026 it's 1.5 for emerging markets and versus 4.1 for the US. So the differential is just getting huge. And this helps us to try to understand it. And by the All way, right. Jed, you know, we do a score. I do another scorecard with most people don't even know. And I make it public every Wednesday. That is what I call the global stock tracker scorecard. I look at the top 500 companies in the world, I categorize them by sub industries under. Uh, by the gig standard and then i provide that you can just go to valuationmasterclass.com slash get gst and you can get that and that would that'll give you every single uh every single monday morning you'll get an update on FVMR on the top 500 socks globally okay and i have valuation masterclass.com ลาสของอาจารย์แอนดรูที่ทำต่อเนื่องมาหลายปีนะครับมีนักศึกษาเป็นพันๆคนแล้วนะครับแล้วก็มีสกอร์ค์ดของ5บริษัทที่น่าสนใจด้วยนะครับก็เอาโอเคใส่ให้แล้วนะครับจะรบกวนทางทีมงานนะครับช่วยอ,อีกอันหนึ่งก็คือช่วยใส่ลิงก์ไลฟ์สดของอาจารย์แอนดรูเมื่อวานนี้ให้ทีนึงนะครับไม่แน่ใจเมื่อกี้ ใส่ไปแล้วหรือ,อยังนะครับเพราะว่าเป็นไลฟสดของที่อยู่เบื้องหลังของการปรับพอร์ตเมื่อวานนี้นะครับเราไปดูต่อกันนะครับ uh, uh, Dr. Andrew, in the past uh, five plus years, since before COVID, you went through uh, the drawdown on COVID crisis and inflation crisis, but bottom line, you deliver like uh, 52.8% compared to 60-40 uh, portfolio at 31% with strong uh, return and also having relatively uh, pretty much lower volatility. so uh, how you uh, deliver this type of consistent uh, uh, performance. so five reasons. but before i tell you the five reasons, can you go back to the prior page? yeah, this page. now just look at the performance up until, uh, let's say, 2022, april. up until then, we underperform after covid. the red line is below the blue line. We, under, we outperformed a little bit before covid, but then eventually we took off. so the red line went substantially above the blue line. this is a great lesson in, in trading, and that is you have to stick to your framework. and that's principle number one. Our FEMR framework, and we have the discipline to follow it, even when it's not performing well. The second thing is that we review everything every three months. So we question all of our assumptions, we imagine as if we had zero in our portfolio, and we say, "How would we allocate now? So we have no attachment to the past. It's almost like flipping coin. if you flip heads, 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 and then what are you going to bet on? you're going to bet on it's going to flip heads again or are you going to bet that it's just a purely random outcome and so that's what we do is we reset so that's number 2 every 3 months number 3 we think in decades and so we're super long term so that underperformance for a period of time we don't worry about main thing is we've got to keep majority equity positioning as much as we can number 4 is that we are broadly diversified across asset classes geographies styles and that gives us the ability to get number 5 which is when you invest globally you know when you invest only in thailand you only have one option thailand <laughs> now you could be a good stock picker but if the time market's going down you don't have a lot of options but when you invest globally you have all kinds of options and so that is the fifth. So, number one, we have a framework and we follow it. Number two, we review everything every three months. Number three, we think in decades, so we're equity focused. Number four, we are broadly diversified. And number five, we invest globally so we can capture global opportunities. Thank you, Ajahn Andrew. And this is the link for valuationmasterclass.com. Uh, Link, post, way hay, na krap, Facebook, and YouTube. Already, na อันนี้เป็น AI ของอาจารย์แอนดรูนะครับนะครับก็พิมมาว่าไม่ใช่5บริษัทนะ500บริษัทที่มีสอตร์าร์ตอ่าวให้นะครแล้วก็สุดท้ายนะครับก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งโมเดลพอร์ตโฟลิโอที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือโมเดลที่ชื่อว่า Alpha Focus นะครับผลตอบแทนของกองทุนเนี่ยนะครับก็ทำได้เยี่ยมไม่แพ้กันนะ พอตเนี่ยตั้งขึ้นก่อนที่ตลาดจะปรับตัวขาลงรุนแรงนะแต่พอเวลาผ่านไปนะครับก็ปัจจุบันผลตอบแทนของพอตเนี่ยก็ประมาณเกือบเกืิแล้วแม้จะผ่านช่วงเ,เงินเฟอ้อขาขึ้นมาขณะที่พอตหกสิบ0ี่สเนี่ยอยู่ที่ประมาณ99%โดยที่พอตอัลฟาโฟกัส u s AWAF นะครับท่านนักลงทุนนะครับสามารถนะเข้าไปที่แอปพลิเคชันของฟิ m โนเมนาะครับถ้าเกิดสมมติมี พอร์ตของอาจารย์แอนดูอยู่แล้วนะครับแล้วสนใจเนี่ยวิธีง่ายๆก็คือนะครับสามารถเข้าไปกดปุ่มนะครับเพิ่มแผนนะครับแล้วก็เลือกที่เซกเมนต์ที่เป็นฟินโนเมนาเอ็กซ์คลูซีฟนะครับท่านก็จะเห็นนะครับว่ามีพอร์ตนะครับออลเวเทอร์สตรัตเตจีอยู่นะครับส่วนอัลฟาโฟกัสเนี่ยจะเป็นพอร์ตของไฮเน็ตเบิร์ดนะครับที่ลงทุนนะครับ2ล้านบาทขึ้นไปนะครับปีนี้ผลตอบแทนเนี่ยขึ้นมา7%เป็นอันดับ ต้นๆเลยนะครับในโมเดลพอร์ตทั้งหมดในปัจจุบันก็เลยอยากจะถามอาจารย์แอนดรูว่าแล้ว Alpha Focus เนี่ยนะครับซึ่งพอร์ตปัจจุบันเนี่ยไปลงในยุโรปเอ๊กก็คล้ายๆกับ A.W.S. นะมีลงในกลุ่มการเงินมีลงในกลุ่มเฮ้ยมีหุ้นหุ้นเหมืองทองนะครับแล้วก็มีการลงในในทองคำอยู่ด้วยคุณแอนดรูว a คุณแอนดรูว n about a l p h ่า o c u s p o r t f o l o o Yeah, I think the the key thing here is Alpha Focus is meant to be a longer term, higher exposure to equity. So the result of that is that there's more volatility, but we we are working to try to have more outperformance, and you can see that that allows us to get into smaller and more volatile uh, instruments. So to give an example, if we if our model is telling us that gold should outperform, then rather than being pure gold, have some position in gold miners, which has more volatility and more potential upside. If you look at our breakdown, we're going down into, for instance, the financial services. So that is a more narrow sector focus that we don't have in all weather strategy. And then, of course, you can see that our position in European small caps is another example where we're going down to a smaller and more volatile position the end result of that is that we hope in the long run that produces long-term more higher returns than AWS but it also will expose you to some risk but if you go back to the slide before this one if you could that chart what's interesting about yeah right there what's interesting about um, alpha focus is that it actually has almost outperformed the whole time, right? The red line is below that benchmark. I oh, sorry, is above that benchmark most of the time, and it, it only it took a, a, a bit of time before it started to take off, and now we see that. Okay, okay. So we go to the questions. There many people who have asked Professor Andrew. But today, there is <laughs> one question. Pat. He about crypto you went into gold what do you think you know the, the problem jet and pat in this case is that crypto comes with a lot of complications you know it's not a stock and it's not a commodity in that sense so the problem that i face with crypto is a, a few things it's a complex instrument and when we say crypto are we talking about all crypto are we talking about only bitcoin and then the second thing about it that's you know difficult is that many of the investors that put money into my strategies are thinking about their long-term retirement and for them putting in even a 5% position in crypto could really either hurt them or terrify them and so i figure that for those people that really want crypto exposure it's better to do that on your own or through another instrument and that's the reason why I keep crypto out of these strategies because uh, of those reasons all right uh, thank you Andrew and ในครั้งที่แล้วนะครับเมื่อวันเสาร์เรามีการจัดสัมนากันพิเศษกันนะครับปรากฏว่าคน Overbook นะครับผมก็เลยจองคิวอาจารย์ Andrew ไปแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเป็นวันเสาร์ที่ 19กรกฎาคมนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเราจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนกันนะครับแล้วก็ส่วนท่านนักลงทุนที่สนใจใน AWS นะครับก็สามารถสแกนใน QR code นี้เพื่อปรับพอร์ตได้เลย Thank you very much อาจารย์แอนดรู for today ส,ว,สวัสดีครับครับสวัสดีครับกอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่มีพอร์ตของอาจารย์แอนดรูครับแล้วก็อยากจะปรับพอร์ตตอนนี้เนี่ยเราเปิดให้ปรับแล้วนะครับสแกน QR โคดที่หน้าจอ เพื่อเข้าไปในแอปพลิเคชันของ p h โนเมนาแล้วก็จะมีคำสั่งในการกดปรับพอร์ตได้เลยหรือว่าใครที่ฟังสิ่งที่อาจารย์แอนดรอยฟังเมื่อสักครู่นี้แล้วสนใจนะครับอยากจะเข้าไปดูข้อมูลอยากจะเปิดพอร์ต All Weather t r a d i ครับสามารถเข้าไปสแกน QR Code แล้วก็ลงทะเบียนนะครับเพื่อรับข้อมูลกรอกข้อมูลได้แล้วเดี๋ยวยังไงจะสามารถเข้าสู่กระบวนการเปิดพอร์ตของ AWS ได้ด้วยนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่มาฝากในวันนี้กับ Local a n d ส o i d นะครับคนที่เป็น พูดที่ทำพอร์ตระดับตำนาน All Weather Strategy นะครับเป็นพอร์ตที่สร้างผลตอบแทนแล้วก็เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งในปีนี้เลยนะครับสวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ p h e n o m e n a ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆให้คนนับผันได้เห็นเลือกไดนทั้งมุมจอและข้อความด้านล่างรวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับหรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุนส่วนเราจะรอคุณมาถ่ายอินนะครับ